ยามเผลอลืมเขากระซบไหลอายปานอายคู่ควร
เฮ้เฮ้
ความหลัง
ยอดตัวใหญ่ ลก
ไปลกไปลกก้าไป
ลกเลย
พูดนะพูดนะ
คักหลายละมือ
เฮ็ดมาตีใหญ่ขันตอกหน่อยอ่ะ
หมดตอกตัวนี้มันเหลียบ งาน จักร้อยก็พอ
เป็นพี่ชายที่คอยหวังดี แต่บ่มีสิทธิ์ได้เป็นแฟน คอยหักจากเขา คนจังอายบ่อาจหวง
สะใจแล้วว่าที่มื้อนี้สิได้เล่น
เอาไปมึงเบิ่งเหมือนแรกนะเชเวต
นั่นนั่นนั่น
อย่าลงอย่านั่ง
อย่านั่งนะ ลกก้า
ลกก้าแม่
ลกก้าหมายังมาเป็นจัง